เรื่องต่อไปนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วยังส่งผลเสียกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะครับหลังมีชาวบ้านร้องเรียนว่าตอนนี้ที่พัทยามีแก๊งสาวสองจะไปต้อนหน้าต้อนหลังนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเชื้อชวนให้เขามาซื้อบริการทางเพศแถมตบทรัพย์เขาด้วยครับ จากคลิปจะเห็นว่ามีสาวประเภทสองรายหนึ่งนะครับใส่เสื้อสีแดงคนนี้ครับลูกศรสีแดงที่เราชี้เอาไว้ให้ใส่กางเกงยีนสีขาวสะพายกระเป๋ายืนอยู่บนทางเท้าริมชายหาดที่ถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ลักษณะของสาวสองคนนี้คือจะไปคอยเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ไปซื้อบริการทางเพศไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าชาวต่างชาติก็ไม่สนใจนะครับสาวสองรายนี้ก็เดินต้อนหน้าต้อนหลังแถมบางจังหวะเอามือไปล้วงจับตามอวัยวะต่างๆของชาวต่างชาติด้วยทำแบบนี้อยู่พักใหญ่ครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังไม่มีชาวต่างชาติคนไหนสนใจคลิปคลิปนี้แหละครับเป็นหลักฐานสำคัญที่พลเมืองดีส่งมาร้องเรียนกับนักข่าวของเราหลังจากพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งครับชาวบ้านบอกว่าเห็นจนชินตาแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายรายถูกขโมยทรัพย์สินถูกขโมยข้าวของมีค่าจนต้องไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองพัทยาแต่ก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวผู้กระทำความผิดได้ ชาวบ้านมองว่าแบบนี้สร้างความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเปิดประเทศสถานการณ์เริ่มดีขึ้นผู้ประกอบการเพิ่งเริ่มจะยิ้มออกนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งรัสเซียทั้งคนจีนทยอยเดินทางมาที่เมืองพัทยาเป็นจำนวนมากก็เลยอยากให้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ด้วยครับ